Fun ain't got no end. Can't go home alone again. Need someone to numb the pain.
สวัสดีครับวันนี้นะฮะเราก็จะมา cast Gta V นะครับกับคุณชามนะฮะคืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายที่เราจะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะครับหลังจากนี้ก็ไม่รู้อีกนานเท่าไหร่กว่าจะได้
ครับผม
cast กันใหม่ ก็คืนนี้ก็คุณชามก็จะมาลองอะไรฮะ
ลองของ <laughs> ลองลองเล่น
<laughs> จะมาลองใช้อาวุธนะใช่ครับซึ่งมาหาผมผมก็เลยให้ลอง
จีทีเอฮะ
cast จี ที เอ ดูนะฮะ
ครับผม
ครับก็
ค่อนข้างมันครับโคตรมันเลยครับ
ครับก็ให้ลองใช้โปรแล้วก็ลองป่วนเมืองเล่นๆนะครับ โอเค ก็จะเป็นกำลังใจอยู่ข้างๆนี่ก็เป็นคุณทามเป็นคนเล่นนะผมก็ไม่ได้เป็นคนเล่น
แน่ใจว่าป่วนเลยครับ ผมว่าถล่มนะครับ เอ่อคุณไอซ์ครับถล่มถล่มไม่ใช่เหรอครับ
ครับ ครับป่วนเมืองนั่นแหละฮะมันความหมายเดียวกันนะครับ
โอ้ผมเห็นนกบนนั้นนะครับ
พูดดังๆหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ <laughs> ล้อเล่นครับ การตกอย่างอเนกอนาถ
โอเคฮะตอนนี้นะฮะคุณทามก็เอาระเบิดมาฮะซีโฟหรือเปล่าหรือระเบิดเลยเนี่ย
ไม่ใช่ซีโฟนะฮะ
เอาระเบิดเลยวะ ซีโฟเมื่อคืนนะฮะเราก็ได้ cast อารยากันไปแล้วฮะก็ซึ่งน่ากลัวมากๆเลย
เอ้า ระเบิดมาต้อง
ซึ่งตอนนั้นเราก็ได้ cast กันตอนประมาณยี่สิบสามนาฬิกากี่นาทีเนี่ยยี่สิบสามนาทีแล้วฮะ
ตอนนี้ระเบิดแล้วปะ อ๋อที่กดระเบิด
ซึ่งตอนนี้ฮะเราก็ cast กันตอนห้าทุ่มซึ่งเป็น จี ที เอ วี นะแต่ซึ่ง จี ที เอ วี ไม่น่ากลัวเหมือนอารยาเลย ก็ป่วนเมืองตรงนี้โอ้โหอันนี้คล้ายๆเทอร์มินอลเลยฮะ แต่ถ้าเป็นเทอร์มินอลคงจะดีนะ จี ที เอ วี แต่จิตใจมันไม่ใช่ โอ้นี่รู้สึกเหมือนผม cast คล่องมากเนี่ยไปแปลกเนี่ยนี่ทำไม
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
cast คล่อง เอาคุณท้าพูดอะไรหน่อยจ้ะผมก็อุตส่าห์ให้คุณเล่นนะเนี่ย
เดี๋ยวนะผมยังโยนระเบิดไม่ชินครับ
เอาละเอาระเบิดขวดไปแดกฮะแต่มันไม่มีใครเลยนะฮะ
เดี๋ยวฮะใจเย็นๆฮะ มันต้องนั่นฮะ
เดี๋ยวติดหกดาวดีๆไหมครับ
ใจเย็นๆฮะ มันต้องค่อยๆไล่ฮะ
หารถขับหนีหน่อยดีครับแล้วคราวนี้ตำรวจจะได้ล่านะฮะมันจะได้มันๆหน่อยฮะเสกรถมาสิกด เอฟ สี่ ฮะ นี่ฮะตอนนี้เราก็ใช้โหมด Fire Ammo Ammo นะฮะก็คืออย่างที่บอกไปก็คือซึ่งถ้าเรายิงด้วยปืนกากๆนะครับยิงรถนะฮะคราวนี้รถจะระเบิดฮะแล้วก็ตอนนี้กระโดดสูงนะฮะเป็นโปรกระโดดสูงแล้วก็
นี่ฮะ <laughs> โคตรสูง ดูฮะ อันนี้คือปืนพกนะฮะนัดเดียวฮะ
อย่างเช่นเวลาเราต่อยอะไรอย่างนี้มันก็จะกระเด็นฮะนี่ฮะปืนพกนัดเดียวอะเครื่องบินร่วงฮะถ้าเล็งดีๆตอนนี้แรงทุกอย่างฮะ
เรียบร้อยฮะ
Fire Ammo นะฮะเราสามารถปรับมันได้
เอ่อ เดี๋ยวนะหารถสักคันค่ะ
เดี๋ยวอาจมีอารยาเวอร์ชันสองมาในเร็วๆนี้นะฮะเนี่ย
ไม่โหลด ammo แล้วมันไม่ค่อยมันเลย
เหรอไม่มันปิดไหม
เดี๋ยวนะ weapon แป๊บ
ปิดเอาปิดไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอขออภัยนะก็ปิดเลย
กดผิด เอ่อ no reload อ๋อ ไปครับ
โอเคไปป่วนตรงอื่นหารถบ้างสักคันไหมเอา
เอ้ยเดี๋ยว
เอฟสี่ไหมฮะ
เดี๋ยวเสกครับเสก
เสกรถแล้วก็ลองหนีตำรวจดูหน่อยดี
vehicle ครับ เอาเอามอไซค์ดีกว่าครับสไตล์ผม
นะอยากเพิ่มดาวไหมมันจะได้มันขึ้น โอเคฮะอยากได้มอไซค์ฮะผมแนะนำให้เลยเป็นคันโปรดของผมเลยคันนี้
เอาเอาเท่ๆเลยครับบิ๊กไบค์ก็ได้ครับ
นี่ฮะแนะนำให้คันนี้ฮะนี่ฮะเหมาะกับหนังหน้าคุณและหนังหน้าของผมฮะเป็นของที่ชอบมากเลยนะฮะ
เดี๋ยวครับ
เราบอกว่าคุณจะชอบเหมือนผมมากนี่คันนี้คือคันที่ผมชอบมากที่สุดนะคุณไม่ต้องบอก
อ๋อฮะ
นั่นนะฮะคันนั้นฮะ
เอ่อคันทองดีกว่าส่วนคันนี้นะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีคันที่เท่กว่านี้นะให้ลองดูเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น นี่ เออนี่ฮะเท่สุดแล้ว
โอ้โคตรเจ๋ง โอ้โหมันไม่ระเบิดใช่ไหม
ส่วนรถยนต์ที่ผมชอบก็ทุกคนก็น่าจะรู้นะฮะว่ามันคือทูริสโมฮะกับเซนโตโนหรือเซนโตโนโอ้โหเลือด
มันอึดพอใช่ไหม
<laughs> ทะลักเต็มรถมอเตอร์ไซค์แล้วครับ แต่ด้วยความที่รถมอเตอร์ไซค์เป็นสีแดงฮะเลือดก็เป็นสีแดงนะโอ้โหตอนนี้ก็บัฟรวมกันพอดีด้วยความกลมกลืนนะทำให้เสื้อกลายเป็นสีแดงนะ
เดี๋ยว
ผมกับสีเทาอะไรก็ไม่รู้
ไม่ได้ feeling
โอ้ตอนนี้นะถ้าทุกคนสังเกตน่าจะรู้ว่าเรากำลังกลายเป็นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลายเป็นคนเหล็กใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับคุณทามพูดอะไรหน่อยสิฮะ
ครับผม
ฮะตอนนี้เราเป็นคนเหล็กแล้วฮะ
โอ้โหหมวกเหล็กยิงไม่เข้าอีกเดี๋ยว
เปลี่ยนหมวกเปลี่ยนหมวกกดซ้ายมือขึ้นรถครับ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาหนีหนีหนี
คือประมาณว่า
คือ
นะ
คือตอนนี้นะครับผมกำลังจะลง
ประมาณว่าจะมองเนี้ย
เก็บไมค์นะฮะแต่ว่าเกิดความผิดพลาดนิดหน่อยนะก็เลยไม่มีเวลาก็เดี๋ยวเอาไว้ค่อยคลิปหน้าก็อาจจะมารีวิวเกี่ยวกับเก็บไมค์นะครับหลังจากที่ลงเสร็จแล้ว
เดี๋ยวนะ
ตอนนี้คุณทามก็ไม่มีอะไรจะพูดนะฮะ
ไม่มีอะไรจะเล่นนะ
มีมุกอะไรดีๆหน่อยไหม
ก็ มีครับวันหนึ่งผมไปตลาดฮะ
ครับไงต่อ
สรุปว่ามันคือตลาดครับ
ฮะโอ้
หาไหมครับ โอ้โหมุกครับ
โอ้ ต้องตบมือไหมเนี่ย
มุกดีครับมุก
โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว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 นี่เราโดนใครวางยาเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวรถบินได้ โอ้ยรถบินได้
โอ้โคตรฮาเลย โอ้ยรถรถอะไรเด้อฮะรถคนเหล็กชัดๆเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมบินได้วะ
เฮ้ยปรากฏการณ์แรกฮะอันนี้ไม่ต้องแปลกใจมันเป็นเรื่องธรรมดาไม่มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนี่มันรถรถไรเดอร์
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ ตกรถ
อ้าว
ตกรถเดี๋ยวไปไม่ทันนะฮะ
อ่ะ
อ่า จงหยุดครับ จงหยุด
นี่ปืนอะไรเนี่ย
สตาร์ทกันครับ หรือปืนไฟวะ ไม่รู้ว่าเห็นเป็นปืนสตันนะ
เฮ้ยนี่เสียงมันดังไหมเนี่ย
ไม่ดัง
ไม่ดังใช่ไหม
ไม่ดังก็บ้าแล้วเสียงโคตรดังเลยครับ
อ้าวแล้วอย่างนี้จะได้ยินเสียงพวกเราไหมเนี่ย
เดี๋ยวหาตำรวจดูก่อน
ตอนนี้น่ะก็ไม่ต้องแบบแปลกใจว่าทำไมเสียงผมมันกลายเป็นแบบนี้นะผมก็ไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่ตอนนี้แต่ว่าพูดคล่องมากเลยไม่รู้ทำไมทำไมวันนี้ผมพูดคล่องก็ไม่รู้นะฮะแคสได้แบบคล่องมากเลยนี้
ใช่ปืน ใช่เดียวกันปะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอยากรู้ว่ามันเป็นปืนอะไร
เอ้าเฮ้ย เป็นปืนไฟนี่นะ เดี๋ยวยิงรถกลายเป็นไฟ
ปืนช็อตไฟฟ้า
อ๋อปืนไฟฟ้ายิงไข่ตำรวจเลย
เออ ชักแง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 ก
นะอะไรนะตำรวจอะไรนะ
ตำรวจมาชักตรงนี้ครับ ชัก
เรื่องไฟฟ้าคือติดตรงไหนฮะ
ตรงนี้ฮะที่จริงมันอยู่ตรงนี้ฮะ
สงสารตำรวจฮะ
โอ้น่าสงสารนะ
โอเคฮะ เราลองไป
เดี๋ยวนะ
ผมมีอะไรมันๆฮะปรับเวลาเป็นตอนกลางคืนฮะเราไปดำน้ำฮะแนะนำผมเคยลองแล้วครับคุณถาม
ไปไหนดีฮะ น่ากลัวฮะ ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืมดูสภาพ
ไปดำน้ำฮะบางคำก็จะเป็นฮะบางคำก็จะเป็นคำ งงจริง
อืม
อีกลงเนื้อนะ ยิงมันเลยครับ
โอ้ยิงช้าเลย มันมันไม่สะใจ
โอ้ยอย่างนี้ใส่โกผมดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวหาหาปืนนี่มันต้องปืนนี้ดิ
เฮ้ยไปในแม่น้ำเลยคราวเนี้ย เฮ้ยไปแม่น้ำเลยเฮ้ยขี่เจ็ตไหมขับเจ็ตหน่อยไหมขับเจ็ตหนีเลยไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคลียร์เองจังหวะนี้นะผมจะเข้าไปแทนคุณทาม
ได้วะเอาดิ เออรู้ละทำไมไม่เอาปืนนี้ มันกว่าเยอะ
โอ้
ไม่ใช่ผิดอัน เดี๋ยวเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
โอ้โห โอ้โห เอาเลยผมจะได้เล่นบ้างนะฮะ เอา อะไรวะนะ
มันไม่ย้อนกลับ อยากลองอยากลอง เดี๋ยวขอเคลียร์เคลียร์รถตำรวจ
เอาเอา นายย้อนกลับไม่เห็นย้อนเลย
ไม่มันล็อกเป้า
นี่นะครับคุณทามเดี๋ยวผมจะให้คุณทามเสกตอนนี้คุณทามก็เล่นอยู่นะผมไม่ได้เล่นเลยตอนนี้อย่างที่บอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปให้น้องเล่นนะฮะให้น้องลองเล่นแบบใส่โปรอะไรอย่างงี้
ลองเล่นเลยฮะรู้สึกเล่นหลายครั้งแล้วฮะ
มันมาก
ครับผม คือคือดูอาจจะแบบมันมันน่าเบื่อนะ มันต้องเล่นเองนะถึงจะรู้ feeling
นะเหมือนอารยาฮะโอ้ feeling แบบดูอาจจะน่าเบื่อหน่อยแต่แบบพอเล่นเองแล้วมันโคตรน่ากลัวเลย
ไม่ฮะดูดูดูมันน่ากลัวเอ้ยดูมันไม่น่ากลัวฮะ แต่ว่าพอเล่นเองเนี่ยฮะโคตรน่ากลัวโอ้โหภาพที่สวยงดงามราวกับนายแบบนางแบบ
โอ้ ฮะ
อ่าผมว่าเดี๋ยวขอ
ครับครับซีเรียล
เออ
โอเคฮะมายังไงต่อฮะ
อ่าฮะ โอเคฮะเสกรถเลยฮะ
คราวนี้ เสกเก็ตนะฮะ
ตอนนี้หกดาวแล้ว
ผมไม่อยากยืนเฉยๆเพราะว่าอาจจะโดนฆ่าได้ เจเจมันชื่อว่าอะไรเลเลลาเซอร์อะไรนี่ไง
เอ้ยต้องห้าดาว
ขอหาแป๊บนึงนะ โอเคฮะ ก็เจอลาเซอร์เรียบร้อยแล้ว กดเซฟปั๊บ โอ้โห มาเต็มหน้าจอ
เซ็กอ่าคุณไอซ์ฝากชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับ
ครับจะให้ผมชาร์จแบตเหรอ โอเค
ผมว่ามัน landing ไม่ขึ้นนะฮะ
ขึ้นระดับคนมีฝีมือฮะ จะ landing ยังไงมันก็ขึ้น
มันแคบครับแคบครับ ดูรถที่ขวางอยู่สิครับ
ผมว่ามันได้ระเบิดก่อนแน่เลยเนี่ย
ไม่ใช่เหรอครับ
เฮ้ยวิทยาศาสตร์ฮะ ตอนนี้นะฮะกลายเป็นคนเหล็กแล้วฮะ ลองสังเกตดู
ไม่แล้วแต่ที่จะนั่นก็คือดูสภาพมัน
โอ้โหกระจกเริ่มจะแตกแล้วฮะเจ็ดเร็วเจ็ดเจ็ดน้อย นี่ฮะ คนมีฝีมือดูไว้ฮะ บังคับยังไงมันก็ขึ้น เออเออเอออะไรเนี่ย
<laughs> เหรอครับอ๋อฝีมือครับฝีมือนี่ฮะ
เดี๋ยวมันเป็นฝีมือฮะ เนี่ยเป็นมันเป็นฝีมือเนี่ย
ถอยก่อนไหมครับ
เนี่ยถอยอะถอยมาเรื่อยๆอะถอยอะถอยมาเรื่อยๆ
<laughs> เออคุณไอซ์ทำอะไรครับ
นี่ฮะถอยอะโอเค ถอยได้ยังถอย
<laughs> ไปดูลำที่อยู่เลย
ถอย ถอยเดี๋ยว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 ถอยเอาถอยถอยอีกถอยถอยฮะ
สักพักป๊อกเด้งขึ้นมา
คงไม่ถอยละ
<laughs> เอาเอามอไซค์ดีแล้วเอ้ยเอาเอามอไซค์ดีแล้ว
นะ
มอไซค์ดีแล้ว
อย่าเลยผมอยากลองขับเจ็ตดูอยากให้คุณขับเจ็ตนะฮะตอนนี้คุณทามเขาเล่นนะฮะ
อ่าเดี๋ยวผมค่ะเดี๋ยวผมขึ้นเองครับด้วยฝีมือที่ผมมีทั้งหมด
ครับครับผมโอ้โหกระโดดทีฮะ
อย่างกับซูเปอร์แมนอ่าเดี๋ยวผมเอง
เฮ้ย ขึ้นเลยขึ้นเลย
เอาง่ายๆเลยนะฮะ
เอฟห้าเพื่อใช้
เอาง่ายๆเลยนะฮะ มอลท็อปแม่งเลย
พูดดังๆแต่ว่า
มอลท็อปเลยครับมอลท็อป ระเบิดไฟไงไม่รู้จักเหรอครับ
ไม่รู้จักเอ้าเครื่องบินหาย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆเอา
มันมันเละอยู่แล้วฮะ
เอฟ ห้า ไปแล้วเราจะไปลงน้ำกันฮะแล้วดูซิว่าตำรวจมันจะข้ามมันจะข้ามไปยังไงเราจะไปขับคีย์บอร์ดกันนะไปขับเรือโบ๊ทกัน
นี่ <laughs> ค่อยๆขึ้น
คราวนี้นะฮะตำรวจก็จะหลอยเราตกน้ำผมเคยลองมาแล้วอยากให้น้องลองนะฮะเฮ้ยเฮ้ยกระจกจะแตกแล้ว
ถ้ากระจกแตกเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
รีบๆ เข้าไป
ถ้ากระจกแตกอ่ะ
โอ้ยขับเป็นไหมเนี่ย
เป็นไม่ถ้ากระจกแตกอ่ะ
มันก็แตกไง
<gasps> มันแตกเลยเหรอ
เอฟ ห้า กดเอฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวคือคือเคลียร์เคลียร์พื้นที่
ห้า
landing ก่อนก็ดีนะ เอฟห้า
โอ้ของที่เฮ้ยมันจะระเบิดเฮ้ยเฮ้ยลืมไปว่าเอ้ยเดี๋ยวตำรวจมาอย่าให้ตำรวจเข้าใกล้เดี๋ยวมันเปิดฝาเจ็ตแล้วพังอีกถอยหลังก่อนจะได้มีพื้นที่
หน่อย เออ เออ ถอยถอยก็ไม่ได้มันติดเดี๋ยวนะ
ระเบิดฮะจังหวะนี้
ไปแล้วครับ
บูม
ช่วยซ้ำครับช่วยซ้ำ
ครับ
สนใจไหม
ไม่เป็นไร โอเคคุณจะทำอย่างแค่อย่างนี้ไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นนอกจากนี้เหรอ
มีฮะเดี๋ยวให้ดูฮะ ใจเย็นๆฮะ
ไปผับไหมไปผับไหมฮะ
ไปไหนไม่ไปครับไปผับ
ไปไหมล่ะเดี๋ยวจะไปให้ฮะ
ใจเย็นๆนะฮะเดี๋ยวต้องขึ้นนะ คุณไอขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
อะไรจะสปาอะไรบอกมา
มอไซค์
มอไซค์เหรอ
เอาไปผับ
เดี๋ยวเอาไปไหน
เอาไปผับ
อ๋อจะเอาไปใช่ไหม ผมว้าไปเลยเดี๋ยวว้าไปง่ายดี
ขับไปน่าจะได้อรรถรสโอ้ตำรวจไปด้วย
โอเค มันมันไกลมันไกล
โอ้ยมันจริงเฮ้ย
เดี๋ยวนะเอ้ามาผิดที่
รอใจเย็น
โอ้โหต้องรอ
ป่าแอฟริกา
อาจจะค้างหน่อยเพราะว่า cast ไปด้วยแต่ว่าถ้าสมมติผมไม่ได้ cast นะผมเล่นเฉยๆแบบบอกเลยลื่นมากแต่คราวนี้ cast ไปด้วยฉะนั้นถ้ามีแบบความผิดพลาดก็ต้องขออภัย ว่านี่ฟรีขับโอเคมาละ
เอ่อเซเว่นเดียอีกแล้วนะครับเจ็ดขวบ โอ้โหนี่คือผับนะเป็นอะไรครับ
คุณทาพูดอะไรครับเมื่อกี้
เออช่างมันเถอะฮะ
คุณทาพูดอะไรเออ โอเคตอนนี้ครับผมก็เป็นจะเรียกว่าไงคนเหล็กฮะคนเหล็กมาผับนะฮะ
โอ้โหน้องสาวจะโอ้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
มาทำไมไม่รู้เอ้านี่มาฮะ เฮ้ยอย่าไปต่อยมันเดี๋ยวคราวนี้มันจะไม่มีผู้หญิงอยู่ในผับ เฮ้ยเออเนี่ยหารถคันหนึ่งมาคันเอาผู้หญิงขึ้นรถฮะหลังจากนั้นไม่ต้องบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เอ้ามันโดนไล่ออกหมดแล้วเนี่ยผู้หญิงอะ
เร็วเร็วเร็ว ต่อยมันโอ้ยพี่อย่าต่อยผมเลยอย่าต่อยผมเลยพี่อย่าต่อยผมเลยผมสู้คนไม่เป็นบอกแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอารถสักคันใช่ไหม
แค่คุณเห็นคนคนหนึ่งใช่ มารถยนต์เอาเอาคันหนึ่งมันต้องคันนี้เลยเนี่ยเหมาะกับหน้าคุณมาก
มันต้องอมกันในรถแน่เลย
มันเหมาะมันเหมาะเอ้าแต่มันไม่มันไม่เหลือผู้หญิงแล้วนะ
<laughs> สูญพันธุ์แล้วผู้หญิงเอาเอามาสักคัน
เนี่ย เอาทูริสโมเลยรถโปรดผมเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเปลี่ยนสีหน่อยเอาเอ้ยเอ้ยมีลายนี้ด้วยเหรอ
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปดูก่อนพี่
โหเท่อะ เพิ่งรู้
วิ่งเข้าไปสิลูกเอ้ย ประตูมันจะอะไรกับประตูเนี่ย
โอเคครับตอนนี้ก็จะนอนละห้าทุ่มละห้าทุ่มสิบเอ็ดละ
ประตูมันอนาถมาก
พี่ชาร์จโทรศัพท์ได้ไหม นะ
อ่า
ชาร์จนะพรุ่งนี้พี่ต้องไปเรียน
อ้าวหนูยังไม่ได้ของหนูยังไม่เต็มเลย
เอ้าแล้วถอดทำไมล่ะ
บ้าหนูบอกว่าพี่ไอ้ฝากชาร์จแล้วพ่อถอด
อ้าว เอางั้น
มันยังมีอีกอันนึงอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่มีอยู่
โอ้หายไปทั้งผับแล้ว กำลังฟินเลยเมื่อกี้ น่าจะได้มาอมๆกันหน่อย
โอเคครับพอยังครับ มันหายไปทั้งผับเลย
เออ
วันนี้แค่แค่นี้พอไหม พอยังฮะ
อะไรครับ
พอยังบอกว่าผมเป็นคนไม่สู้คน
เซตามะครับเซตามะครับ
อย่าบอกอย่าครับ
เซตามะฮะ
ผมเป็นคนไม่สู้คนฮะต้องรู้อย่างนี้
อะไรครับเป็นไรครับเป็นไรครับโอ้โห
เป็นคนฮะนามสกุลมนุษย์ครับพ่อเป็นตุ๊ดแม่เป็นทอมไม่ใช่
ฮะจริงเหรอครับ
น้องเป็นกระเทยโอ้น้องเป็นกระเทยทีฮะ
เออแล้วแล้วพี่อะครับ
โหพี่แมนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหคุยกระโดดชัดไป ไม่จริงเลย
<laughs> ทำไมพอเราหมุนมากๆภาพมันมัว
มันเป็นงี้อ่ะเครื่องมันกากอ่ะ
เอ้ยตอนแรกจำได้ว่ามาแล้วสภาพมันยังดีกว่านี้อยู่เป็นร้อยเท่าเลยนะ
เอาก็บอกอยู่ว่าแคส มันก็กากไง
หมายถึงหมายไม่ใช่ภาพหมายถึงสถานสภา
อ๋ออยากลดดาวไหม
สถานการณ์แบบดูดูสภาพมันรกแค่ไหน
ซิ ซิตูซิตูชัน
เอ่ออันนี้คือคนไทยบินได้บินบินได้คนแรกนะฮะ
ซิตูชันซิตูชัน
ผมผมต้องถามคุณตำรวจนะครับว่าอยากบินได้ไหมครับเขาบอกว่าอยากบินครับสนใจไหมคุณไอซ์ครับ I believe I can fly คุณไอซ์ครับเขาตำรวจคนนี้เขาอยากบินครับ I believe I can fly
โอ้ โหเฮ้ยบินจริงๆด้วย
I believe I can fly
โคตรเจ๋งเฮ้ยเครื่องบินอะเครื่องบินอยากลงมาคุยเป็นเพื่อนกับเราอะ อ่าโอ้ I believe I can down ฮะ
I can die ป่ะครับ I can touch เยอะได้โอ้คนไทยบินได้
โอ้โห โอ้โหคนไทยบินอีกแล้ว
เอาตรงๆนะอย่างกับเดอะแมทริกครับ
อ่ะโอเคหนักกว่าแมทริกอีกฮะ
อ่ากองนี้กองสุดท้ายนะครับผมว่าเลิกเถอะครับ
โอเคอะเราก็จะเลิกครับ
แต่ว่ามันมันจริงครับ
มันนานมากฮะ
อ่าเฮลิคอป
กระโดดขึ้นไปอะเป็น The Hulk เลยฮะเดอะฮักก็สู้ไม่ได้
เดี๋ยวฮะเฮลิคอปเตอร์ฮะ
โอ้โหเอาละฮะสามสองหนึ่งจัดเลยเอาโอ้โหไม่แม่นเลยเอาจัดเลยเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ได้กดยิงเลยด้วยซ้ำเนี่ย
จัดเลยเออดีมากฮะโอ้โหล่วงแล้วฮะ เฮ้ยตายนะโอ้โห ไอ้นี่ก็คนไทยบินได้โอ้โอ้คุณตำรวจจะเป็นไรฮะสู้เลยโอ้ยอย่าบินเลย
ตีลังกา
บินอีกแล้วบอกอย่าบินอย่าบินเฮ้ยดูปากดูฟันตำรวจ
แต่แต่แต่ดู
ดูฟันตำรวจตำรวจซูมเข้าไปที่หน้า
โหหน้าเขาฟินมาก
หามาก
โอ้เย่
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเป็นชีวิตจริงนี่หัวคงไม่เหลือ
เดี๋ยว โอ้โหดูฟัน
ดูฟัน
อือหือ
ฟันเจ๋งมาก
ไปแล้วปิวอะ
โอเคเลิกแคสเถอะเอาบอกอะไรหน่อย
อ่า subscribe please
สำหรับคน โอเคบาย